ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับ วันนี้มีเมนูปลาส้มมาฝากครับผมนี่ ปลาตะโกกที่เราไปตกมาครับผม นี่ผมใช้เครื่องทุ่นแรงนะปั่นนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาไปสับละเอียดอีกทีเพราะว่าเครื่องปั่นมันไม่แรงครับเครื่องปั่นมันเล็ก สำหรับเนื้อปลาตะโกกนะ ผม ก็จะเอาแค่เนื้อมันเลยนะ นี่ครับ นี่เนื้อเอาเนื้อใสๆเลย ผม ไอ้นี่เลยผมใช้มีดคมๆอ่ะ ใช้มีดคมๆอ่ะปาด เอาแล่เอาหนังมันออกเลย นี่ครับ นี่ครับก็จะได้ก้อนเนื้อแบบนี้เลยนี่หนังก็จะมีติดนิดๆหน่อยๆ เพราะว่า ที่ไม่เอาหนังอะครับไม่อยากได้หนังเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อมันดำอะครับเห็นไหมที่มีติดหนังอะมันจะดำๆหน่อย นี่ครับ นี่โอ้โห นี่ เดี๋ยวปั่นก่อนครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปชมขั้นตอนต่อไปกันต่อ นี่ครับ แล้วเราก็เสร็จ เราปั่นเสร็จปุ๊บเราเอามาสับอีกนะครับแต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะสับให้กระดูกมันออกเฉยๆ นี่สับไม่ให้มีกระดูกที่มันเป็นเส้นใหญ่ๆอ่ะแต่ก็จะอาจจะมีเศษกระดูกมีอะไรอยู่นะ นี่ครับสับละเอียด นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ ไปแกะกระเทียมสับกระเทียมครับผม เตรียมกระเทียมครับเรียบร้อยกระเทียมนี่ กระเทียมสับหยาบๆครับผมแล้วก็มีเกลือหน่อยนึง ข้าวสวย สำหรับเนื้อปลานะครับประมาณถ้าผมยกดูเนี่ยก็ประมาณเกือบ1 กิโลถ้าเกือบ1 กิโลเนี่ยเอาข้าวสวยสัก ถ้วยครึ่งแล้วก็กระเทียม1ถ้วย1ถ้วยตวงนะครับถ้วยชามเรานี่แหละถ้วยชามใส่แกงเรานี่แหละแล้วก็เกลือนิดหน่อย นี่ครับเกลือนิดหน่อยนะ แล้วก็เวลาเราผสมอ่ะเราเอาเกลือผสมใส่ก่อนใส่เกลือก่อนแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ข้าวเข้าไปแล้วก็ขยำให้เข้ากันเกลือไม่ต้องใส่เยอะนะครับอย่าให้มันเค็ม ถ้ามันเค็มแล้วมันจะไม่ออกเป็นปลาส้มอ่ะมันจะเป็นออกเป็นปลาส้มออกเค็มๆอ่ะเกลือไม่จำเป็นต้อง ใส่มากนะครับใส่นิดเดียวพอนี่ครับส่วนประกอบ นี่คือส่วนประกอบของเรา อันนี้ผมลองทำนะไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า <laughs> ไปชมกันเลยครับผมนวดนวดไปเรื่อยๆนะ นี่ ก่อนที่จะนวดเราก็ ล้างมือดีๆนะครับเอาสบู่เอาซันไลต์ล้างมือก่อน นี่ครับ ที ก็นวดสัก10 นาทีครับ10 นาทีถึง15 นาที เราค่อยเอามาใส่ถุง เดี๋ยวไปรอชมตอนใส่ถุงกันเลยครับว่าจะเป็นหน้าตายังไง เรานวดมาประมาณ10 นาทีครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่ ที่นวดก็นวดให้เผื่อให้ข้าวให้เม็ดข้าวมันแตกตัวครับ แล้วก็ให้เนื้อปลากับพวกกระเทียมพวกเม็ดข้าวมันเข้ากัน นี่ครับผม นี่ไปรอดูเลยว่าเราใส่ถุงจะเป็นหน้าตายังไง วันนี้ไม่มีถุงเล็กนะครับถุงเล็กหมดเดี๋ยวใส่ถุงใหญ่แล้วกัน ใส่ถุงใหญ่เลยวันนี้ กินครั้งหนึ่งกินถุงหนึ่งไปเลย รอชมกันต่อครับผม
ปลาส้มของเรามัดถุงเรียบร้อย
พอดีถุงเล็กหมดครับได้ใส่ถุงใหญ่ <laughs> 3 ถุง นี่ ถุงเล็กครับผม มาลุ้นกันว่ากินได้ไหม